เดี๋ยวสวัสดีนิดหน่อย
5 4 3
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ครับวันนี้ผมมานั่งคุยอยู่กับ ท่านเฉลิมชัย ครุอำโพนะครับซึ่งวันนี้มีประเด็นหลายประเด็นที่จะต้องคุยกับท่านเฉลิมชัยนะครับ ที่กำลัง เป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ การที่รัฐบาลกำลังจะขึ้นค่าแรง ภายในเนี่ยต้นปีค่าแรงขั้นต่ำ ท่านมีความรู้สึกยังไงในฐานะที่ท่านเป็นผู้ประกอบการครับเรื่องนี้ครับ
ก็สวัสดีผู้ที่เข้ามาชมไลฟ์นะครับ แล้วก็ สวัสดีท่านพิธีกร
อืม ครับ
นะครับ คำถามที่ท่านพิธีกรถามเนี่ย ผมในฐานะนักธุรกิจ
ครับ
นะครับพูดในฐานะธุรกิจ ถามว่าการที่ท่านนายก ออกมาออกข่าว
อืม
ในเรื่องของการ ที่จะขึ้นค่าแรง
ครับครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าผมดูเนี่ย ไม่ใช่เป็นการขึ้นค่าแรงนะครับ
อืม
ดูฟังแล้วก็ สั่งให้ศึกษา
อืมครับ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 
นะครับว่าถ้า มีการขึ้นค่าแรงแล้วเนี่ย จะมีผลกระทบอะไรอย่างไร
อืมครับครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าถามผมในเรื่องของการขึ้นค่าแรงนี่นะครับ
อืม
แล้วก็นายก ออกมาพูดในเวลาขณะนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าความเห็นผมนะครับ
อืม
ผมมองว่านี่เป็นการซ้ำเติมผู้ประกอบการ
อ่า
นะครับซ้ำเติมผู้ประกอบการ
ครับ
นะครับอันดับแรก ที่ซ้ำเติมผู้ประกอบการเนี่ยก็คือที่เห็นนะครับ
อืม ครับ
พอท่านนายกออกมาพูดอย่างนี้เนี่ย
อืม
นะครับ
ครับ
ไอ้ของนี่ยังไงมันก็ขึ้นอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าที่ผ่านมามันก็ขึ้นมาตลอดนะครับตามภาวะเศรษฐกิจเช่นน้ำมันแพงเอ่ยอะไรเอ่ยค่าบรรทุกมันก็แพงขึ้น
อืมใช่ใช่ อ่า
นะครับราคาพืชผล เกษตรปุ๋ยอะไรพวกนี้มันก็แพงขึ้นอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้พอเป็นการซ้ำเติมแล้วก็ค่าแรงเนี่ยโดยปกติผมก็อยากจะถามนะครับว่า
อ่า
ปัจจุบันนี้ นายจ้างที่จ้างคนงาน ในอัตราค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย ท่านคิดว่าเอาอย่างจังหวัดสงขลาเรานี่ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นวันละ337
อ่าครับครับ ครับ
บาท
อืม
นะครับหรือมากกว่าก็ไม่แน่ใจ แต่ท่านทราบไหมครับว่ากิจการผมเนี่ยอย่างต่ำๆเดี๋ยวนี้ต้องมีวันละ450
ถึง500
อย่างต่ำ
อ่าครับ
นะครับแล้วแถม ต้องมีโอทีให้คนงานอย่างน้อยวันละ1
อืม อืม
ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมง
อืม
นะครับจะต้องให้ได้ต่อคนต่อเดือนนี่20,000 กว่า นะครับ
เขา ถึงจะอยู่ได้ใช่ไหมหรือว่าไง
20,000 กว่านี่โทษนะครับนี่คือเป็นแรงงานระดับล่างนะครับเป็นแรงงานระดับล่าง
อืมครับ ครับ
นะครับ ซึ่งถามว่าแล้วทำไมท่านจะต้องไป พูดกันง่ายๆคือท่านจะต้อง ไปสะกิดแผลขึ้นมานะครับปัจจุบันนี้จริงๆก็คือนายจ้างเนี่ย
อืม
เขาก็ปรับตัว อยู่แล้วเพราะว่าในเมื่อค่าแรงท่านพิธีกรทราบไหมครับว่าปัจจุบันนี้
อืม
คนไทยเราเนี่ย
ครับ
ทำงานไหมครับ เอาอย่างจวกดินเนี่ย
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ที่ใช้แรงงานเนี่ย ช่างก่อสร้างก็เหมือนกันกรรมกรก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้นะครับ นายจ้างให้ไปขุดดินเทฐานรากอาคารเนี่ยไม่มีใครทำครับ ต้องจ้างรถขุดมาทำ
อืม ใช่เครื่องคุณแรงหมดแล้ว
ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงหมดแหละ
อืม
นะครับ
ครับครับ
แล้วทีนี้พอ มันอยู่ในสภาพอย่างนี้เนี่ยก็ถามว่าท่านนายกมาขึ้นมาให้ศึกษาการขึ้นเงินเดือนนี่ผมว่าการแก้ปัญหามันไม่ตรงจุดมันไม่ถูกจุดเลย
อ่า ครับ
นะครับที่คุณพิธีกรเคยถามผมทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งว่าการแก้ปัญหาจะแก้กันอย่างไรอะไรยังไงนี่ผมบอกว่าจริงๆแล้ว
ใช่ อืม
นะครับ เราต้องมานั่งโต๊ะกลมเราต้องมาประชุมกันในกรณีเช่น ค่าแรง
ก็มีไตรภาคีอยู่
ครับมันอย่างค่าแรงนะครับ
อืม ครับ
มันก็มีฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างฝ่ายรัฐเข้าไปเป็นตัวประสาน
อ่าใช่ใช่
นะครับแล้วก็ผมก็บอกคุณพิธีกรได้เลยว่า
อืม
ปัจจุบันนี้เนี่ย มาตรการเนี่ยช่วยเหลือ แรงงานเนี่ย
ครับ
คุณพิธีกรรู้ไหมครับว่า กฎหมายเนี่ย เหมือนกับว่า จะเข้าข้างแต่ลูกจ้างอย่างเดียวเลย นายจ้างเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นร้อยสมมุติว่าคะแนน100เนี่ย
ครับ
นายจ้างมีแค่30คะแนนเองแต่ลูกจ้างมี70คะแนน นะครับ
อืม
คือผมพูดในประเด็นนี้เลยว่า ทุกวันนี้ ถ้าคุณจ้างค่าแรงขั้นต่ำคุณโดยคุณปรับขึ้นไปเอาผมให้เต็มที่รัฐบาลปรับขึ้นก็อย่างมากก็ไม่เกิน15 บาท
อ่า
และผมถามเลยครับ15 บาทนี้ปัจจุบันนี้ทำอะไรได้
มันแทบจะไม่มีผลเลย
ไม่มีผลเลยครับและจริงๆก็คือ
อืม
ก็นายจ้างทุกบริษัทนี่เขาก็ปรับตัวอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าปีนี้เศรษฐกิจไม่ดี
ใช่
โบนัสอาจจะน้อยหน่อยหรือว่าไม่มีเลยแต่ว่าไม่มีการลดเงินเดือน
อ่าใช่ ใช่ใช่ ไปช่วย
นะครับไม่มีการลดเงินเดือนแต่จะขึ้นได้ไหม แล้วในเมื่อเขาไม่มีกำไรนี่เขาจะขึ้นได้ยังไง ถูกไหมครับก็โอเคมันก็ต้องอยู่ในระดับนี้ก่อน
อืม
นะครับ คุณพิธีกรทราบไหมครับว่า ในอัตราราคาปัจจุบันนี้ที่เราที่ท่าน ในที่เราจ้างอยู่เนี่ยท่านนายกพูดอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ท่านนายกไม่ได้ส่งเสริมคนไทยหรอกครับ ท่านนายกส่งเสริมแรงงานลาว
อืม
แรงงานเขมรแรงงานพม่าเพราะแรงงานขั้นต่ำคนไทยเราไม่ทำละเดี๋ยวนี้
พม่า คือคนไทยได้เกินไปแล้วใช่ไหม
มันไม่ใช่ว่าส่วนหนึ่งก็ที่เกินจากค่าแรงขั้นต่ำไปแล้ว
อ่าใช่
สอง คนไทยเราเนี่ย ปัจจุบันนี้คุณพิธีกรก็ทราบว่าอัตราการเกิดของคนมันน้อยลง
อืมใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับคนที่จะเข้าไปสู่ตลาดแรงงานก็น้อยลงพอน้อยลงเนี่ย
อืม อืม
อัตราค่าแรง demand supply มันก็ความต้องการมาก ใช่ไหมครับ
อืม
การตอบสนองก็ต้องมากตามไป ถูกไหมครับ demand น้อยในเมื่อคนงานน้อยแต่ว่า
หารเยอะ
demand เยอะเขาก็ต้องขึ้นค่าแรงไปโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
อ่า อันนี้คือไปตามอัตโนมัติไปแล้ว
ครับจริงๆแล้วก็คือผมบอกว่าท่านนายกอ่ะ ไม่ควรจะออกมาพูดในเรื่องนี้
คือไม่ต้องเปิดประเด็นอันนี้
ไม่แล้วผมถามเลยครับว่าท่านนายกเปิดประเด็นขึ้นไปทำไม
อืม
นะครับ เชื่อเถอะครับในเรื่องของค่าจ้างเนี่ย คุณพิธีกรต้องเข้าใจว่า ผมคิดว่าใน100คนนายจ้างที่ไม่มีคุณธรรม
ครับ
ผมว่ายังไงก็ไม่เกิน20นะครับ
อ่าอ่า
แต่อีก80นี่เขามีคุณธรรมเขารู้ว่า อัตราการจ้างเนี่ยเขาจะควรจ้างอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าจ้างสูงเกินไปกิจการเขาอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
ใช่ไหมครับจ้างต่ำไปลูกน้องก็อยู่ไม่ได้แล้วใครจะมาทำงานให้เรา
อ่ะอันนี้จะกระทบกับธุรกิจขนาดเล็กเลย ขนาดเล็ก
จริงๆแล้วนี่นะครับถามว่า กระทบไหม
ครับเอ๊ะ
ถ้าจะขึ้นเนี่ยมันก็กระทบทั้งใหญ่ทั้งเล็ก
อ่าครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
อย่างท่านนายกเศรษฐาเนี่ยท่านพูดออกมาขึ้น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 ท่านสร้างบ้านขายเนี่ยวิศวกรของท่านคำนวณออกไปเลยเอาหลังนี้
อืม
ไซส์ขนาดนี้ขายราคาเท่านี้เอาจ้างเหมาราคาเท่านี้
ครับ
คุณรับไปเลย ของผม budget ผมกำไรหลังละ3 ล้านส่วนที่เหลือก็คุณไปว่ากันเอาเอง ยี่ปัวคนที่รับจากบริษัทของท่านนายกไปหรือว่าของใครไปเขาก็ไปบริหารเอาเองเขาก็มีกำไรได้
อืม
นะครับ
ถ้าดู การขึ้นเนี่ยดูจากคุณภาพหรือว่าฝีมือเนี่ยอันนี้นี่ท่านเห็นด้วยเป็นยังไง
คือถามว่าคุณภาพหรือฝีมือ
อืม
นะครับ ผมก็เป็นนายจ้าง
ครับ
ลูกจ้างคนไหนที่มันมีฝีมือ
อืม
นะครับ
อืม
เราดูแล้วคนนี้มันมีฝีมือมันขยัน
ครับ
เรื่องเงินทองเนี่ยถามว่า ระดับของพวกเราเนี่ย นายโกเนี่ยเป็น